สวัสดีครับวันนี้ช่องขายรถจักรยานยนต์ พามาชมเวฟ125เอ้ยเวฟ110สีแดงสตาร์ทมือล้อลวดครับ อันนี้จะเป็นแดงดำ รอบคันครับเป็นสีลวด นี่เป็นสีเกียร์หัวฉีดแล้วครับ หัวท้ายครับ ประมาณนี้ ลวดเป็นดำดำหนัก ล้อลวดดินหน้าครับ ใหม่จะเป็นแบบ อนาล็อกครับ ตัวดิจิตอล ไม่มีแล้วครับ ไม่ทำงาน ล้อลวดสตาร์ทมือครับตัวนี้ นี่ก็ เบาะก็จะประมาณนี้ อยู่บล็อกไม่ใหญ่ครับ นิดเดียว ใส่อะไรก็ไม่ได้ ได้อย่างเดียว ใส่หมวกไม่ได้ครับ อยู่บล็อกเล็กตัวนี้ ตอนนี้ราคาก็อยู่ เงียบ ฮอนด้า จ่ายออกมาที่437ก็ไปดูราคาที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาอาจเปลี่ยนแปลงไปตาม พื้นที่ เปลี่ยนแปลงไปตาม แต่ละร้านก็ราคาไม่เหมือนกันครับ บางร้านก็ค่าขนส่งแพง บางร้านก็ตัดรถมาราคาสูง บางร้านก็ได้ราคามาไม่เท่ากันครับ ไฟ LED ครับ ไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดอยู่ครับ แต่ไฟตานี่เป็น LED แล้วครับ ไม่มีหลอด สีแดงสด ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ